สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.น้ำถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรมชลประทาน จึงได้มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการน้ำ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บ บำรุงรักษา ควบคุม และระบายน้ำ เพื่อรองรับความต้องการของภาคการเกษตร และการสาธารณูปโภค ตลอดจนการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย อันเกิดจากน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน ให้เพียงพอและทั่วถึง เวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว และแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ในช่วงสุดท้ายเนี่ยอะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด ทีมงานเรารวบรวมมาให้ได้ติดตามกัน วันนี้กระแส Insight มีอะไรน่าสนใจไปชมกันค่ะ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ช่วยบรรเทาอุทกภัย และเป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อสนับสนุนการผลิตน้ำประปาของอำเภอคลองลาน อีกทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรในเขตพื้นที่โครงการ และบริเวณใกล้เคียง
เมื่อประมาณพ.ศ. 2536 นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับให้กรมชลประทานพิจารณาหาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ทรงงานในแผนที่พิจารณาโครงการเบื้องต้นว่าควรจะสร้างแหล่งน้ำขนาดกลางที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ประกอบอาชีพการเกษตรได้ประมาณ 10,000 ไร่นะครับตรงที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับเป็นที่ถ้าเป็นความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมต้นน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับการก่อสร้างอ่างในหลวงก็ท่านทรงงานในแผนที่เราทรงมีพระปรีชาสามารถนะครับวางโครงการอะไรต่างๆให้แต่ละจังหวัดทั่วประเทศจังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นหนึ่งในที่ท่านทรงงานนะครับก็ตอนนี้ที่ตามที่ได้กล่าวเรามีอ่างที่ขนาดกลางเนื่องมาจากพระราชดำริเรียบร้อยแล้ว2อ่างที่กำลังจะแล้วเสร็จก็คืออ่างเก็บน้ำของน้ำขาวซึ่งเมื่อสร้างเสร็จจะสามารถเก็บน้ำได้ 100% นะครับ
ในส่วนของลักษณะของอ่างเก็บน้ำนะครับในส่วนของทำนบดินนะครับก็ประกอบด้วยอาคารประกอบ 3 ส่วนนะครับก็คือตัวทำนบดินส่วนของอาคารระบายน้ำลงสู่ลำน้ำเดิม แล้วก็อาคารระบายน้ำล้นนะครับในส่วนของทำนบดินนะครับมีความกว้างของตัวทำนบอยู่ที่ 9 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ 640 เมตร ความสูงของตัวเขื่อนที่ระดับต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 36 เมตรนะครับเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยสามารถที่จะเก็บกักน้ำได้อยู่ที่ 11.88 ล้านลูกบาศก์เมตรครับเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับเราสามารถที่จะส่งน้ำให้กับพื้นที่รับประโยชน์ด้านล่างนะครับอยู่ประมาณ 3,500 ไร่นะครับซึ่งส่งน้ำตามลำน้ำเดิม แล้วก็กรมชลประทานก็มีแผนที่จะก่อสร้างระบบส่งน้ำในปี 2569 นะครับ
ความคืบหน้าของโครงการปัจจุบันนะครับผลงานก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ 96% ครับซึ่งปีนี้เราก็มีงานในเรื่องของที่จะต้องดำเนินการก็คือในส่วนของบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการในเรื่องของส่วนประกอบอื่นแล้วก็งานดินนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณเสร็จสมบูรณ์นะครับประมาณสักสิ้นปี 67 นี้นะครับน่าจะเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับซึ่งแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในตัวเขื่อนของเราเนี่ยสามารถกักเก็บน้ำได้ครับซึ่งปัจจุบันนี้เรากักเก็บน้ำได้อยู่ประมาณ 10% ของความจุอ่างนั่นก็คือประมาณ 1 ล้านนิดๆอ่างคลองน้ำขาวเนี่ยเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 64 นะครับซึ่งในช่วงแรกเราก็เริ่มทำการก่อสร้างตั้งแต่ ขุดร่องแกนนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงฐานรากนะครับซึ่งโดยการปรับปรุงฐานรากนี้ก็มีการอัดฉีดน้ำปูนซึ่งจะต้องป้องกันการรั่วซึมของอ่างในตามกระบวนการทางวิศวกรรมแล้วก็เราก็เริ่มบดอัดร่องแกนแล้วก็ทำงานในเรื่องของชั้นดินแล้วก็พวกอาคารประกอบต่างๆครับอย่างเช่น River Outlet ก็คือท่อส่งน้ำนะครับแล้วก็ Spillway หรืออาคารระบายน้ำล้นนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้อาคารส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเราดำเนินการเสร็จไปทั้งหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับใช้งานได้นะครับยังเหลือในส่วนของหลักๆก็คือเป็นเรื่องของงานดินแล้วก็งานเรียงหินครับงานหินเรียงแล้วก็งานหินทิ้งด้านหน้านะครับซึ่งจะต้องเร่งรีบดำเนินการเพื่อที่ให้เสร็จ
โครงการคลองน้ำขาวนะครับเมื่อก่อสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยโครงการชลประทานกำแพงเพชรจะเป็นผู้รับมอบในการบริหารจัดการน้ำนะครับสำหรับแผนการบริหารจัดการน้ำของโครงการนี้นะครับก็จะมีระบบส่งน้ำที่เป็นระบบท่อส่งน้ำนะครับการบริหารจัดการน้ำนี่เราจะใช้วิธีการบริหารโดยกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับสำหรับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับจะมีเพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับท่อส่งน้ำเนี่ยจะส่งน้ำได้ทั้งหมด 13,000 ไร่นะครับจะสามารถสร้างความมั่นคงของการเกษตรได้โดยมีความสามารถส่งน้ำเสริมในช่วงฤดูฝนได้ฉะนั้นจะเป็นการป้องกันช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงฤดูแล้งครับจะสามารถส่งน้ำให้การปลูกพืชฤดูแล้งได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนี้เป็นการเมื่อน้ำสมบูรณ์ปุ๊บผลผลิตก็ต้องสมบูรณ์ครับเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและเป็นการลดความเสี่ยงในการเสียหายจากการปลูกพืชอย่างที่2นะครับเมื่อเราได้น้ำสมบูรณ์ปุ๊บการส่งน้ำระบบท่อนะครับจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำเพราะปกติเนี่ยคลองเนี่ยปกติคลองฝั่งนี้จะเป็นคลองที่ชาวเกษตรกรต้องสูบน้ำมาเพื่อการเกษตรแต่ถ้าเป็นระบบท่อปุ๊บเนี่ยเกษตรกรไม่ต้องสูบน้ำครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายส่วนที่2คือผลประโยชน์ที่ได้รับคือ สามารถบรรเทาอุทกภัย เนื่องจากอ่างตัวนี้นะครับจะเป็นการตัดยอดน้ำของคลองขลุง ซึ่งแต่ก่อนนะครับทางอำเภอคลองขลุงเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่น้ำท่วมบ้างนะครับในช่วงที่ฝนตกเยอะนะครับในฝนตกมาก ส่วนปัจจุบันเมื่อมีการก่อสร้างอ่างเสร็จปุ๊บจะสามารถป้องกันน้ำท่วมของอ่างอำเภอคลองขลุงได้นะครับ
เส้นทางน้ำเหนือสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เส้นเลือดใหญ่แห่งลุ่มน้ำภาคกลาง สวัสดีทุกคน ผมชื่อสายชนครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าแม่น้ำทั้งสี่สายไหลผ่านมาจากทิศทางไหน วันนี้สายชนจะพาไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่แม่น้ำปิง แหล่งต้นน้ำที่มาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งน้ำจากแม่น้ำปิงจะไหลลงมาผ่านจังหวัดลำพูนและจังหวัดตาก ซึ่งลุ่มแม่น้ำปิงจะมีเขื่อนภูมิพลตั้งอยู่ที่จังหวัดตาก สามารถกักเก็บน้ำได้ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตร และเขื่อนภูมิพลยังทำหน้าที่รองรับน้ำจากทางตอนบนไว้ทั้งหมด เพื่อช่วยกักเก็บต้นน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งด้วย ส่วนแม่น้ำวังเป็นแม่น้ำที่สั้นที่สุดครับ มีต้นน้ำมาจากอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง และมีเขื่อนกิวลมตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง สามารถกักเก็บน้ำได้ 120 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วยังมีเขื่อนกิวคอหมาตั้งอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ สามารถกักเก็บน้ำได้ 170 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งสองเขื่อนนี้ยังเป็นตัวช่วยในการกักเก็บน้ำเป็นต้นทุนให้กับพื้นที่ลุ่มน้ำวัง ก่อนที่จะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำปิง ทางด้านท้ายเขื่อนภูมิพลที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากครับ และน้ำก็จะไหลผ่านจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดนครสวรรค์ไปรวมกันกับแม่น้ำน่านที่ปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ มาต่อกันที่แม่น้ำยมครับ มีต้นน้ำมาจากอำเภอปงจังหวัดพะเยา โดยแม่น้ำนี้จะไหลผ่านจังหวัดแพร่และจังหวัดสุโขทัย ซึ่งก็เป็นแม่น้ำสายเดียวที่ยังไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ จึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งเป็นประจำทุกปี แต่กรมชลประทานก็ได้มีการสร้างประตูระบายน้ำแม่น้ำยม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำยม เพื่อปกป้องตัวเมืองสุโขทัยในช่วงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำยมเป็นหนึ่งในสี่แม่น้ำสายหลักและเป็นต้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา แต่แม่น้ำยมเป็นเพียงแม่น้ำสายเดียวที่ยังไม่สามารถบริหารจัดการภายในลุ่มน้ำสายหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการน้ำในปัจจุบันใช้ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ เป็นประตูระบายน้ำชนิดอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กควบคุมโดยประตูบานโค้งจำนวน 5 ช่อง ขนาดกว้างคูณสูง 12 คูณ 10.25 เมตร อัตราการระบายน้ำสูงสุด 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ความจุหน้าประตูระบายน้ำ 13.05 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำหน้าที่ควบคุมชะลอการระบายน้ำลงสู่ด้านท้ายให้สมดุลไม่เกิดผลกระทบกับพื้นที่เหนือน้ำ พร้อมทั้งระบายน้ำเข้าพื้นที่ฝั่งซ้ายโดยประตูระบายน้ำคลอง 6 บาท ส่วนแม่น้ำน่านแหล่งต้นน้ำมาจากอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ไหลลงเขื่อนสิริกิติ์ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์สามารถกักเก็บน้ำได้ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร ก่อนจะไหลผ่านจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และนครสวรรค์ โดยมีแม่น้ำยมไหลมารวมกันที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนที่จะไหลไปรวมกันกับแม่น้ำปิงที่ปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์ และกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงที่ราบลุ่มภาคกลาง และเมื่อแม่น้ำทั้งสี่สายไหลลงมาสู่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งก็ถือเป็นหัวใจสำคัญและการบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทำหน้าที่ยกระดับน้ำเพื่อทดน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งด้านซ้ายและด้านขวาไปยังคลองต่างๆ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยสามารถนำไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร การรักษาระบบนิเวศ รวมไปถึงการอุตสาหกรรมต่างๆ แถมยังช่วยลดผลกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาได้อีกด้วยครับ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนใจทั้งเรื่องของเกษตรนะคะ เรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมอันทันสมัยที่จะทำให้การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่าย และตลอดจนนโยบายที่สำคัญสำคัญ โครงการดีๆจากภาครัฐ ติดตามได้ในปักหมุดจุดเกษตรค่ะ เจอกันทุกวันจันทร์และวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.